สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดครับ <laughs> โอ้ สอบถามเข้าไปว่าเป็นเห็ด น่าจะเป็นเห็ดหัวหญ้านะครับ พวก เห็ดแทดเห็ดทาคนอีสานเขา เก็บไปแกงนะครับ อ่า ก็ เห็นมันเกิดในพื้นที่เยอะนะครับ ก็เลยออกมาเก็บ ตอนนี้เก็บอยู่ข้างสาครับเพื่อนๆ <laughs> ข้างสระนะครับ หลังบ้านนะครับเออ เมื่อวานก็ ทำการขุดหญ้ามาวางไว้ริมริมขอบนะครับ หญ้าเกิดป้องกัน ดินสไลด์ลงไปช่วงนี้หน้าฝนนะฮะตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ เพื่อนๆ น้ำในสระก็เพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ จากเดิมทีก็ ใกล้จะเหือดแห้ง เพราะว่าฝนมาช้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกป่านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ไม้ป่าริม ขอบคันคูนะฮะเพื่อสร้างระบบนิเวศแล้วก็ ให้เกิดความสมดุล ก็จะเกิด แหล่งอาหารนะครับ อ่าอย่างเงี้ยเราก็ได้ทานเห็ดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ในสระก็มีปลานะครับที่ปล่อยไปนะครับ เป็นปลากินพืชนะครับ ก็เกี่ยวหญ้าโยนลงไปนะครับ ให้เป็นอาหารเขานะครับ มีปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลายี่สกนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นฤดูการทำนาครับเพื่อนๆ อ่ะคลิปนี้ก็นำมาฝากประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ